ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
อยากไปเที่ยวเก็บกระเป๋ารอได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รัฐออกแคมเปญในการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ เขาใช้ชื่อโครงการใหม่อีกแล้วนะครับ ทัวร์เที่ยวไทย ย้ำครับ ทัวร์เที่ยวไทย ใช้ไม่ทันสงกรานต์นี้นะครับ ใช้ได้พฤษภาคมถึงสิงหาคมด้วยกัน รัฐจะออกให้ 40% แต่มีข้อแม้คำว่าทัวร์เที่ยวไทยไงครับ คุณต้องซื้อการท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์ครับ และต้องเป็นบริษัททัวร์ที่ร่วมโครงการกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดแคมเปญแบบ 3 วัน 2 คืน ระบุโรงแรมร้านอาหารอย่างชัดเจนนะครับ แล้วต่อคนเนี่ยจะต้องเป็นทัวร์ 3 วัน 2 คืนที่ไม่เกิน 12,500 บาท แบบนี้เนี่ยรัฐออกให้ 40% ก็ตกอยู่ที่ 5,000 บาทต่อคน เท่ากับว่าเวลาคุณไปเที่ยวจริง จ่ายเงินเพียง 7,500 บาทนะครับ แต่เวลาโอนเงินคุณต้องโอนผ่านแอปเป๋าตังมาอีกแล้ว และบริษัททัวร์ต้องมีถุงเงิน
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ